ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
อ๊อฟ สุรพลหมอลำไอดอลทนกระแสซิงเกิลชีวิตเมียเช่าไม่ไหว เตรียมปล่อยเวอร์ชั่นผู้ชาย ชีวิตผัวเช่าให้ เอฟ ซี ได้กรี๊ดตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้นะครับผมชีวิตผัวเช่านะครับ ก็คือตอนนี้ลงเสียงไปเรียบร้อยถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดต่อครับ ก็ ทุกคนได้ติดตามแน่นอน เพลงนี้ก็คือแบบว่าเราย้อนไปในยุคแบบเครื่องแต่งกายยุคแบบยุค แปดสิบ เก้าสิบ เลย ก็คือถ่ายในร้านแบบที่เป็นแบบบรรยากาศแบบเกี่ยวกับ เก้าสิบ เลย
เออทำไมถึงเลือกนำเพลงนี้มาทำ
ด้วยความที่เพลงนี้มันกำลังเป็นกระแสเพลงเมียเช่า แล้วพอดีว่าเฮ้ย เวอร์ชันผู้ชายยังไม่มีเลย เดี๋ยวทำชีวิตผัวเช่าบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่า
เนื้อใหม่เลยไหม
มีปรับเปลี่ยนเนื้อแต่ว่าคง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อเดิมเนื้อเดิมเลยครับ มีเพิ่มเข้าไปนิดหน่อย
ถ่ายทำ เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อไหร่จะปล่อย
ไม่เกิน สองสามวันนี้แน่นอนครับ
อ่าเขาบอกว่าเพลงนี้ออฟใช้คำว่าหล่อเปลืองมากมีคนชม
ใช่ไหมครับ ก็เห็นใน TikTok นะครับ ทุกคนแบบมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมาก ก็แบบ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจครับ เพราะว่านี่แหละรอรอดูตอนปล่อยเพลงว่า ทุกคนจะให้การตอบรับดีแค่ไหนก็ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ฝากขอบคุณผลงานออฟด้วยนะครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดหักล่าหนาภาษานะครับ ผมตอนนี้ก็ครึ่งล้านวิวแล้วนะครับ ดันต่อไปให้มันฮอตหนึ่งล้านวิวนะครับพี่น้องแล้วก็ผลงานเพลง cover เร็วๆนี้นะครับ ชีวิตผัวเช่าได้เจอกันแน่นอนครับ
รอฟังรอชมกันได้เลยนะคะทุกคนระหว่างนี้ก็ตามไปปั่นวิวฮักลาหน้าพระใสให้ถึงล้าน รอกันไปก่อนนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย